สวัสดีครับผมต้นโอรถบ้านนะครับ วันนี้อยู่กับ D-Max นะครับเครื่องไดเรกนะครับ 2.5 SLX นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ เครื่อง 2.5 เทอร์โบนะครับ สุดประหยัดเลยนะครับตัวนี้ประหยัดมากเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ ตะเข็บในอยู่ครบนะครับ รถสวยนะครับได้สวยนะครับสีสัน มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยเนาะมันจะมี รอยนิดหน่อย เป็นรอยแบบบางๆอย่างเงี้ยครับ นิดเดียว เครื่องขัดก็น่าจะหายนะครับแต่อันนี้รอย นิดเดียวนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับสีบางนะครับ สีเดิมบางนะครับ ยางดอกยางหนาๆนะครับเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวแชสซีไม่มีปัญหานะครับรถยังไม่ได้ล้างนะรถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้มาถึงปุ๊บผมก็มาถ่ายเลยนะยังไม่ได้ไปเข้าคาแคร์นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ได้เป็นท็อปกระจกไฟฟ้านะครับภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ท็อปเดิมต้องเบาะกำมะหยี่นะครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยยังไม่ได้เคลียร์ของออกเลยนะครับ ยังมีฝุ่นเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคาแคร์ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ใครกำลังหารถเดิมๆใช้อยู่ คันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่130,000นะครับ เบาะภายในไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องติดนิ่มๆเลยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับคันนี้ แอร์หนาวเลยนะครับ แชสซียังไม่ได้ล้างนะครับเลขแชสซีอยู่ตรงนี้นะ เลขแชสซีอยู่ตรงนี้นะครับมีครบนะครับตัวเลขนะครับ ยังไม่ได้ล้างเนาะก็จะประมาณนี้นะครับได้มาปุ๊บก็มาถ่ายให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวล้างออกมาจะสวยกว่านี้นะครับ สีสันสวยนะครับเดิมบางนะครับ เปิดนิ่มๆนะครับ ท้ายเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ปิดนิ่มๆครับ รถออกดั้งเดิมลำปางนะครับคันนี้ สวยเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องเนาะ เครื่องดีนะครับ ขับมาเพิ่งมาถึงนะครับร้อนๆเลยนะครับ ไม่มีไอไม่มีดันใดๆทั้งนั้นนะครับ เครื่องเดิมนิ่งเรียบนะครับ ขับดีครับคันนี้ เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับ ความร้อนไม่มีปัญหานะครับ โคมไฟหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับสเตนเล่นะครับ ของแท้ติดรถจะเป็นสเตนเล่นะยี่ห้อนี้นะครับ รถได้เดิมบางนะครับ รถสวยนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ ขับนิ่มขับดีครับคันนี้ สนใจติดต่อได้นะครับ ต้นโอรถบ้านนะครับ 092-942-6716 นะครับ แอดไลน์ 092-942-6716 นะครับ ต้นโอรถบ้านนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผมครับ